Exact News Down.
สวัสดีครับ ผมนิวชัยพลจูเลียนฟูพาร์ทครับ ตอนนี้นะครับสำหรับผมนะครับถ้าเพลงโปรดที่สุดตอนนี้เลยนะครับ ต้องขออนุญาตห่วงใยครับของโดมครับเดอะสตาร์8ครับ เพราะว่าผมได้มีโอกาสมาเล่น MV ด้วยนะครับ แล้วก็พอฟังแล้วมันซาบซึ้งแล้วก็น้ำเสียงของโดมบวกกับเนื้อหาของเพลงแล้วมันทำให้ผมอินไปกับมันได้มากเลยครับ
จะคอยมองตรงนี้ไกลๆไม่ให้รบกวนใจของเธอ อยู่แบบไร้ข้อแม้ และขอให้เธอ ได้โปรดเชื่อใจ หากวันใดที่ใจเธอมืดมน อย่ากังวลเธอไม่เหลือใครอีกแล้ว ฉันอยู่ตรงนี้ หากไม่รังเกียจมากไป ให้โอกาสฉัน ดูแล
ครับผมก็อยากจะขอฝากเพลงขออนุญาตห่วงใยนะครับทั้งทางวิทยุแล้วก็ทาง MV นะครับอยากให้ติดตามชมกันเยอะเพราะว่าผมก็มีโอกาสได้ไปเล่น MV ด้วยนะครับก็เพลงนะครับผมรับรองได้ว่าทั้งเพราะนะครับแล้วก็เสียงของโดมนี่สุดยอดไปเลยแล้วถึงเนื้อหาของพี่ๆที่แต่งเนี่ยถือว่าสุดยอดมากจริงๆผมชอบมากครับยังไงก็ฝากติดตามด้วยนะครับผมสำหรับขออนุญาตห่วงใยครับ
Exact News Down.